태국어로 혹시 연습해 보신 거 있으세 요?
นะ
저는 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ชัดเอาใหม่นะ
다시 한 번만 더.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
예.
정신이하고 저하고 이제 같이
เดี๋ยวเขาจะขอพูดพร้อม
한 게 있어요.
พูดพร้อมกันเลยนะฮะ
พร้อมกันเลยค่ะ
คิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงผมไหมครับ
ผมคิดถึงคุณมากๆครับ รักคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาใหม่นะฮะทีละคนเอาอย่างที่ว่าตะกี้นะฮะว่าไล่กันไปเลยอย่างนี้
아까 전처럼 한 번씩 다시 해주세요. 네. 태국말로.
ผมคิดถึงคุณมากๆครับ คิดถึงผมไหมครับ รักคุณครับ ขอบคุณครับ
นั่นไงโอ้โหถ้าจะได้เพิ่มเติมนะ อะไรดีจอย ฮะ อะไรดีอะ